เรียบร้อยเว้ยนี่ไข่ไข่ซาลาเปาเว้ยดูรูปทรงก็คล้ายๆซาลาเปาเราไปดูข้างในก่อนว่ามันสุกไหมเนื้อมันเป็นยังไง นี่มาดูกันนี่ ไข่ซาลาเปา ดูเถอะโอ้โหนี่เยิ้มเป็นลาวาเลยเฮ้ยนี่ ข้างนอกกรอบเว้ยข้างในยังนุ่มเป็นลาวาเลยนี่ นี่สุกแล้วนะสุกแล้วนะ นี่เป็นไง นี่ ไข่เจียวซาลาเปาไส้หมู สับเว้ยสุดยอด สวัสดีครับผม Uncle Tian Palao นะวันนี้ลุงจะพาพวกเองมาทำนี่เว้ยนี่นี่ไข่มีไข่ ลุงจะพาพวกเองมาทำไข่เจียวซาลาเปาเว้ยไส้หมูเว้ยนี่เป็นไงนี่ก็มีไข่ไก่เว้ย มี มีหมูมีหมูบดเออถ้าเป็นถ้าเองชอบเป็นกุ้งก็ได้นะเว้ยถ้ามีเป็นพวกกุ้งก็แล้วแต่แล้วก็มีซอสผง ผง ผงปรุงรสเว้ยเออ เอาไปไปทำกันเลย เริ่มแรกนะเว้ยเอาเอานี่หมูบดเว้ยหมูบดมาสัก หนึ่งช้อนเออหนึ่งช้อนพอไม่ต้องเอาเยอะ แล้วก็นี่ เพื่อให้ตัวหมูมีรสเอาใส่นี่ผงปรุงรสหน่อยเออผงปรุงรสเออ เออยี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 นี่ ให้มันมีรสชาติเว้ยอยู่ใน ไส้นี่ก็พริกไทยเว้ยใส่หน่อยเองเออนิดหน่อยเดียว เออ เสร็จแล้วก็นี่ตอกไข่ใส่ลงไปเว้ยโอ้นี่ หนึ่งลูก สองลูก สามลูก เดี๋ยวตีตีลูกเว้ยนี่นี่ แล้วก็ ลูกที่ห้าใส่ไป เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็นี่ใส่ผงปรุงรสไป นิดหน่อยเว้ยนิดหน่อยใส่ผงปรุงรสไป แล้วก็นี่พริกไทยนิดๆเว้ยมีกลิ่นหอมเว้ยเออนี่พริกไทย แล้วก็ แป้งนัวเว้ย ผงชูรสนิดหน่อยถ้าเองไม่ชอบไม่ต้องนะเออใส่แต่แล้วก็ตีที่ตีตีให้เข้ากัน เสร็จแล้วลุงก็จะเอานี่นี่มีเป็นแก้วหรือว่าเป็นภาชนะหรือว่าเป็นชามก็ได้ระหว่างที่เราจะทอดไข่ซาลาเปาเนี่ยเราจะต้องกรอก กรอกเข้าไปไงแต่นี่ลุงคิดว่าใส่ในแก้ว มันก็จะ กรอกง่ายฝ่าแล้วก็นี่มีส่วนหนึ่งเดี๋ยวถ้าจะเทไปตอนทอดทอดในขั้นตอนแรกไป ไปทอดกันดูที่ทอดกันยังไงวะไข่ซาลาเปาเออ ไส้หมูด้วย แหมลุงนี่สรรหามาทำ นี่ตั้งกระทะเว้ยใส่น้ำมันให้ให้ร้อนเลยเว้ยนี่แล้วก็นี่เราก็ใช้กระบวยเว้ยนี่ให้มันเป็นรูปทรงของซาลาเปานะเว้ย นี่ดูนี่เสร็จแล้วก็ นี่ทอดใส่เทลงไปฟืดนี่ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนนี่ตะล่อมลงไป เออกระบวยมันเล็กหน่อยอยู่ เออตะล่อมไปนี่ตะล่อมไป มันจะเป็นซาลาเปาให้ไหมเนี่ย นี่ เสร็จแล้วก็วักวักวักเสร็จแล้วก็เจาะ เจาะตรงกลางเจาะตรงกลางนี่นะ เจาะตรงกลาง เจาะตรงกลางนี่เสร็จแล้วก็วัก วัก วัก นี่ แล้วก็วัก เสร็จแล้วก็กรอก กรอกลงไปนี่กรอกลงไป เออกรอกลงไปแล้วก็นี่วักอีกวักอีก เออแล้วก็นี่วักน้ำมันร้อนๆนี่น้ำมันร้อนๆแล้วเจาะตรงกลางไว้เออแล้ววัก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 เจาะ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 นะเว้ยเจาะไว้เออวักวักเสร็จแล้วเดี๋ยว เอานะนี่เอาน้ำมันนี่กรอกลงไปอีกเว้ยกรอกลงไปอีก ไหล เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเว้ยเหมือนเดิม เหมือนเดิมเว้ย นี่ นี่กระบวยลุงมันเล็กไปหน่อยถ้าเกิดเป็นกระบวยใหญ่ๆนะแต่โหสุดยอดอ่ะ แต่นี่กระบวยมันเล็ก เออ นี่วัก วัก นี่ แล้วก็เจาะเจาะ เจาะตรงกลางด้วยเจาะตรงกลางไว้เจาะตรงกลางแล้วก็กรอกอีกเที่ยวกรอกอีกเที่ยวหนึ่งเออ นี่กรอกลงไปนี่ อืม กรอก เสร็จแล้วก็นี่ใส่ลงไปนี่ ค่อยๆวักมันนะเว้ย ใจเย็นไว้ เออ แล้วก็วัก วัก นี่ยังไงล้อมตะล่อมตะล่อมเว้ยตะล่อม เออพอใส่เสร็จแล้วก็นี่วักวักให้มันหน้านี่นะเสร็จแล้วก็นี่ เสร็จแล้วก็นี่ร่อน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  ร่อน เออ ร่อนแล้วออกจากกระบวยเออวุบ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  แล้วก็คว่ำโครมเขาให้นี่มันไง นี่เออดู เออนี่ดู แล้วก็นี่เออ เอออันนี้กรอบไว้ท็อปปิ้งเอาออกมาก่อน เออออกมาก่อนนี่ไอ้ที่กรอบกรอบ นี่เป็นไง เสร็จแล้วก็นี่ทอด เออมันก็ คล้ายๆซาลาเปาเว้ยแต่ว่า ไอ้อะไรวะกระบวยอะกระบวยของลุงมันเล็กไปแต่ก็ว่าใหญ่กว่านี้นะจะแจ๋วเลยอะถ้าเองมีลูกกระบวยใหญ่ๆใช้กระบวยใหญ่ๆมันจะได้ อุ้มไข่ไว้ได้เยอะๆเว้ย มา ฮะ นี่ เออ หาความแปลกใหม่กินเว้ย นี่เป็นไง เดี๋ยวอีกทีอีกทีอีกที ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ พอได้สักสองสามนาทีนี่มันก็เริ่มสุก เราก็ตัก ให้สะเด็ดไปพักให้สะเด็ดน้ำมันเว้ย นี่ใส่ตะแกรงไว้ นี่วืบนี่เป็นไง ไข่ไข่เจียวซาลาเปา เดี๋ยวไปดูกัน เรียบร้อยเว้ย นี่ไข่ไข่ซาลาเปาเว้ย ดูรูปทรงก็คล้ายๆซาลาเปา เราไปดูข้างในก่อน ว่ามันสุกไหม เนื้อมันเป็นยังไง นี่มาดูกันนี่ ไข่ซาลาเปา ดูเถอะ โอ้โห นี่ เยิ้มเป็นลาวาเลยนี่ ข้างนอกกรอบเว้ย ข้างในยังนุ่มเป็นลาวาเลยนี่ นี่ สุกแล้วนะ สุกแล้วนะ นี่เป็นไง นี่ ไข่เจียวซาลาเปาไส้หมูสับเว้ยเฮ้ย สุดยอด นี่ คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบนะ อันนี้ลุงก็หาความแปลกใหม่มาให้พวกเองทำ ถ้าพวกเองชอบเป็นไส้กุ้งก็ทำได้ ไส้หมูก็ทำได้ แต่ไส้เนื้อไม่แนะนำเว้ย มันเหนียวเว้ย นี่ข้างในยังเป็นลาวาอยู่เลย เออ เออ คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบนะ ลุงไปก่อนนะ ผม Uncle Tian Palao สวัสดีครับ มับก็ให้ กับข้าวสวยร้อนๆนะ สุดยอด